ตอนนี้เราทำสวนรื้อสวนคุณแม่หลังบ้าน
หรือทิ้งหมดเลยไอ้น้อยเอ่ย <laughs> หมดเลย
หมดไหม ชอบไหม
มันก็ชอบดูทำเสร็จแล้วมันก็ชอบอยู่
อ่า เห็นไหม นี่เราทำเป็นระบบระบงระเบียบ โอ้โห นี่เราทำเป็นระเบียบ
อือฮึ
เป็นระเบียบเลยนะ นี่มีแปลงเป็นเนี่ยเป็นระเบียบ
เบียดด้วย
นี่เป็น นี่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 
ทำไม
เป็นแนวเป็นแนวเลยนะ
อืม
นี่จากอิเล็กขักเนี่ย
คนทำก็รู้ สวย
สวนหลังบ้าน
ฮะคนทำก็สวย
บรรยากาศ อากาศดีๆ บรรยากาศดีๆนะ
คนทำก็สวยอยู่
ไงเจมอนนี่ โอ้สถาปนึก นึกอย่างเดียว
ให้บอกฉันเป็นคนลงมือทำเว้ย
นี่นี่เห็นไหมสวยไหมเจมดดูดิ
เออ ใช้ได้เชียว
แปลงสวยนะ นี่ เป็นแนวแถวเป็นแนว สไตล์ใครสไตล์มันเห็นไหม ผักใครผักมัน นี่ อ่า เราทำบรรยากาศหลังบ้านสวย
ได้เรา
อันนี้
ๆนี่
ขึ้นงาจากกินห่อหมกให้หมดนะ
อ่าฮะ
จะเอาไปช่วย
สวยงามมากเลยครับ
ช่วยใส่ผัก
บรรยากาศหลังบ้าน อื้อหือ ศาลากลางน้ำ เห็นไหม
อันนี้ก็ยังไม่เด็ดนะเนี่ย
อ่า อ่า คุณแม่ชอบไหม คุณแม่ชอบผักแปลงผักไหม
อืม
ชอบไหม
โอ้อันนี้จะมาเด็ดเอา พรุ่งนี้เช้าถึงจะมาเด็ดเอาไอ้นั่น
เอาแต่ใจตัวเองนะ